รู้ไหมว่า 700 คนเนี่ยจองหมดภายใน 1 เดือน
ผมว่าเอาง่ายๆว่านับจากวันนี้ไปนะ นับจากวันนี้ไป ผมว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ย จะไม่เหมือนเดิม รวมทั้งผมด้วย
เราเป็นโบรกเกอร์ดีเด่น ที่คปภ.ยอมรับเรา ปีนี้ ผมก็อยากจะได้ฝั่งของประกันชีวิตที่เป็นโบรกเกอร์ดีเด่นฝั่งประกันชีวิตด้วย ผมฝาก ให้ท่านนะทุกคน ช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับ
ในปีที่แล้วเราจัดงานเหนื่อย3ปี happy ชั่วโคตรใช่ไหมคะแต่นั่นเหนื่อย3ปีใช่ไหมคะแล้วจอยบอกไปแล้วว่าวันนี้เบี้ยประกันชีวิต เฉลี่ยต่อกรมธรรม์มันเยอะกว่าใช่ปะแต่ท่านต้องเปิดใจก่อนดังนั้นถ้าวันนี้ท่านทำประกันชีวิตอาจจะไม่ต้องเหนื่อยถึง3ปีก็ได้นะคะอาจจะแค่ปีเดียวแต่ happy โคตรๆก็ได้นะคะ
การวางแผนทางการเงิน การมองวิเคราะห์ลูกค้า การเสนอแบบประกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่พวกเราต้องเรียนรู้ต่อไป
เราจะมีคอร์สอบรม Affiliate แบบออนไลน์ ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานใหญ่แล้วนะครับ เรามีระบบที่สำหรับ Recruit MGM แบบออนไลน์ได้เลย โดยการยืนยันตัวผ่านตัว OTP นะครับ แล้วก็มีการเซ็นเอกสารโดยใช้ digital signature
ต่อยอดด้วยการทำระบบ IT ERP นะครับ ที่จะสามารถแจ้งให้นายหน้า ทุกท่านได้ทราบถึงสถานะของกรมธรรม์ประกันภัยในทุกฉบับทำยังไงให้ท่านได้รู้status ของตัวเองในแต่ละกรมธรรม์เพราะว่าในโลกของอนาคตเราต้องแข่งขันกับ นายหน้าออนไลน์ สิ่งเดียวที่จะทำให้ศรีกรุงซึ่งเป็นระบบ Face to Face แข็งแรงที่สุด ก็คือการที่เราจะต้องดูแลลูกค้าให้ดีกว่าออนไลน์ดูแลลูกค้านะครับ จากปี 2019 ที่เรามีเป้าหมาย 3,270 ล้าน เราจะวิ่งเข้าไปสู่ 4,040 ล้านในปี 2020
คือผมอยู่กับศรีกรุงตั้งแต่ตอนศรีกรุง ยัง เล็กๆนะครับ ที่คุณบีบอกว่าบางเดือน มีสมาชิกสมัครใหม่แค่5คน6คน ปัจจุบันนี้ศรีกรุงเติบโต มากมากขนาดที่ว่าถ้ามองไปข้างหลังนี่มองไม่เห็นแล้วครับ
ผมโชคดีมากเลยครับ ที่เมื่อ 14 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมได้รู้จักกับเฮียศรีกรุง ก็ขอขอบคุณ เฮียศรีกรุงนะครับ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวอรุณสวัสดีนะครับ ครอบครัวนี้อบอุ่นมาก
สิ่งที่ได้จากการเข้าร่วมงานนี้นะคะ ก็ได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารทิศทางของบริษัท สามารถเอาไปยึดถือเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งเป้าหมายและทำงานในปี 2020 นี้ได้เลยค่ะ
ตั้งแต่ทำงานที่นี่มานะคะไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าบริษัทมีการเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าอยู่เสมอค่ะ
สิ่งที่ได้วันนี้นอกจาก ผมที่ได้แล้วนะครับ ก็ทีมงานก็ได้น่าจะได้ในส่วนของความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจเช่นกันนะครับ ก็ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งที่ทุกท่านต้องมีนะครับ ก็คือหนึ่งมีความเชื่อมั่นใน บริษัท เชื่อมั่นในธุรกิจที่เราทำนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของคุณเองครับ
อยากจะเชิญชวนทุกท่านเริ่มต้นเป็นรายได้เสริม มือถือเครื่องเดียวท่านอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ และทำงานได้ 24 ชั่วโมง ขอเพียงลงมือ ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำความสำเร็จเป็นของท่านครับ